สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นตะแกรงหลังรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม รุ่นนี้ซื้อมาในราคาไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้ดีนะครับใช้ไปแล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าจะซื้อนะครับซื้อให้ตรงรุ่นนะครับส่วนของผมเนี่ยจะใช้เป็นเวฟ125 ไอบังลมนะครับผม เรามาดูวิธีการใส่กันเลยง่ายๆเลยครับผม โดยใช้ประแจตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับไม่ต้องไปหาช่างเลยนะครับ ก่อนอื่น แรกๆเนี่ยของเขาก็จะมีของตัวของเขามาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับผมอันนี้ถอดไว้แล้ว หลังจากนั้น เราก็ถ้าซื้อมาตรงรุ่นอ่ะก็จะใส่ได้เลยรูก็จะตรงนะครับผม แล้วก็เราก็ใช้น็อตตัวเดิมเนี่ยนะครับผม ใส่เข้าไป ตอนแรกก็ใช้มือหมุนก่อนนะครับ ถ้าไม่ใช้มือหมุนเนี่ยใช้ตัวนี้บังคับไปเนี่ยมันบางทีมันไม่ตรงรูแล้วก็จะทำให้น็อตเสียหายนะครับ ที่จริงซื้อมาแรกๆตัวนี้เขาก็จะแถมน็อตแบบนี้มาให้ด้วยนะครับแต่ว่าผมอยากใช้น็อตตัวเดิมของเขาเลย ก็จะใช้ น็อตตัวนี้แหละ ใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับมันก็จะหมุนง่ายๆแบบนี้ถ้าเขาตรงรูนะครับ นี่ ค่อยๆหมุนเข้าไป จัดไปของแท้ <laughs> ของแท้ต้องหมุนง่ายนะครับ ถ้าของปลอมมันก็จะฝืนๆนะครับ เนี่ยจะเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายๆมือหมุนพอหมุน รู้สึกว่า สุดแล้วมือหมุนไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็จะใช้ประแจปอนตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็ให้หันมาฝั่งขวานะครับเพื่อหมุนเข้า ปุ๊บ2 3 4 5พอตึงๆพอนะครับผมไม่ต้อง บังคับมากนะครับ5เนี่ยประมาณนี้ครับ1 2 3 4 5ประมาณนี้1 2 3 4 5แน่นปึ๊กครับนี่เห็นไหม นี่เรียบร้อย ที่ซื้อมาผมก็จะประยุกต์ใช้กับกล่องนะครับ กล่องตัวไหนตัวนี้เลย นี่ แล้วต่อมาเราจะประกอบกล่องให้เข้ากับตัวนี้ยังไงผมก็ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ เปิดให้ดูหน่อย ปึ๊บนี่สามารถใส่ชุดกันฝนได้ด้วยนะครับใส่ของได้เยอะนะ ใครจะไปจ่ายตลาดเนี่ย1,000ก็ไม่เต็ม ซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาใส่เนี่ย1,000ก็ไม่เต็มนะครับเคยลองมาแล้ว กันฝนด้วย มาดูสิ่งที่ผมประยุกต์นะครับผม ตอนนี้ก็ ไอตัวนี้ผมซื้อตัวนี้มากล่องนี้มา เสร็จผมก็เจาะรูตรงนี้ นะครับ แล้วก็เจาะรูไม้เห็นไหม ให้ตรงกับตัวข้างล่างนี้ แล้วเสร็จก็เจาะตัวประกบนี่นะครับนี่ตัวประกบนี่นะเจาะแล้วก็ซื้อน็อตก่อสร้างมานะครับ ตัวละไม่กี่บาท10 กว่าบาทมั้ง โอเค แล้วเราก็ดูด้านใต้ครับ ดูด้านใต้แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ให้ตรงรูนะครับ ปึ๊บ พอมาข้างบน นี่ด้านบน มันก็จะเห็นน็อตโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาตัวนี้ประกบเข้าไป ประกบปึ๊บ เราก็แค่เอาแหวนใส่ก่อนนะครับถ้าไม่ใส่แหวนเราวิ่งไปสักพักเขาก็จะหลุดนะครับ เคยเกิดเหตุการณ์มาแล้วต้องใส่แหวนด้วย แล้วก็มือ <laughs> แล้วก็มือหมุนเหมือนเดิมครับ นี่หมุนหมุนหมุนเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนหมุนหมุนเข้าไป แล้วก็ประแจตัวนี้ผมก็จะเอาไว้ตรงนี้ตลอดเลย พอขันเข้าไปนะครับให้แน่น ให้แน่นพอตึงมือ ปึ๊บ เราสามารถประยุกต์ ท้ายให้เป็นที่ใส่ของได้นะครับมอเตอร์ไซค์ใส่ได้เยอะ หรือถ้าใครอยากสวยงามก็สามารถซื้อ กล่อง มาใส่แทนตัวนี้ได้นะครับแต่นี่ผมอยู่ต่างจังหวัดผมใส่แค่นี้ก็ไม่เสียหายอะไร ไม่ได้เน้นความสวยงามเท่าไหร่นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ล็อกตัวนี้อีกตัวนึง เพื่อไม่ให้น็อตข้างล่างเขาคลายตัวนะครับ นิดนึง นิดนึงเนี่ย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วเราก็ ปิดกล่อง ปิดกล่องถ้าจะทำแบบนี้เราก็ เจาะตรงนี้นะครับแล้วก็เอาลวดเนี่ย มัดเข้าไปนี่แล้วเราก็จะเปิดอย่างนี้ได้แล้ว เดี๋ยวจะขับให้ดู ว่า เป็นไงมั่ง ปึ๊บ ไป โอ้โหสบายเลยนะอันนี้ ซื้อของเป็นพันก็ไม่เต็มนะทุกคน น่าเกลียดไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ได้อยู่